ประเด็นใหญ่ที่ทุกคนตั้งคำถามอยู่ปัจจุบันคือตกลงรัฐบาลเศรษฐาทวีสินต้องปรับใหญ่แล้วเหรอ
คือคำถามใหญ่เลยว่าถึงตอนนี้ต้องปรับครม.เลยผมว่าถามทุกคนลองให้ไปใครไปสำรวจที่เนชั่นโพลนิด้าโพลลองสำรวจวันนี้ดูผมว่าตั้งคำถามได้ว่าจำเป็นคุณคิดว่าต้องปรับครม.ไหมผมเชื่อว่านะผมเชื่อว่าเกิน 80% นี่คิดเองโพลวีรศักดิ์
โพวีรศักดิ์บอกว่า
ผมว่า ต้องปรับเพราะอะไรไหม เพราะมีหลายกระทรวงมีหลายบุคคลต้องบอกว่า งานไม่เดินตามเป้า อาจจะวางคนไม่ตรงกับเป้าหมาย หลายคนเป็นรัฐมนตรีโลกลืมเยอะมากนะพี่โอลองนึกที่แบบไม่ค่อยเป็นข่าวบางคนชอบอยู่ข้างหลังแต่เอาเป็นว่า หลายๆคนที่ไม่ค่อยเป็นข่าวมีใครบ้างกระทรวงไหนบ้างแล้วกัน
กระทรวงทรัพย์นี่เป็นข่าวนะเพราะล่าสุด นักข่าวไปถามพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
โอ้บิ๊กป๊อต
ถามว่าตกลงท่านจะถอดใจเหรอไม่เมีย
ไม่มีต่อใจ
แล้วท่านจะอยู่จนครบเทอมไหม อยู่อะ
ลุงป๊อตเนี่ยโดยนิสัยเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำงานเบื้องหลัง แต่พอเป็นรัฐบาลชุดนี้พลังประชารัฐ แก่นแกนหลายคนก็หายไปใช่ไหม
ครับ
ลุงป๊อตต้องถูกผลักมาข้างหน้าเนี่ยจริงๆเขาบอกตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ข้างหน้าเท่าไหร่นะแต่เมื่
อยากทำงานข้างหลัง เมื่อลุงป้อม
อหัวหน้าพรรคเมื่อลุงป้อมเนี่ยที่ตาแกนเนี่ยไม่ได้ออกมาแน่นอนครับคนที่ลุงป้อมไว้ใจสุดคือน้องชายลุงป๊อต ถีบลงไม่ใช่ถีบว่าผลักลุงป๊อตมา ผลักลุงป๊อตมาออกข้างหน้า ลุงป๊อตก็ยังไงใช่ไหมแต่เลยไม่ถามว่าเคยให้สัมภาษณ์ที่เป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับ กระทรวงทรัพย์ไหม ก็น้อยนะ
น้อย
น้อยแต่ว่าต้องบอกว่าเนี่ยเราพูดตลอดกระทรวงทรัพย์นี่เป็นกระทรวงแห่งอนาคตนะ จะเรียกกระทรวงเศรษฐกิจก็ได้มันไม่ใช่กระทรวงสิ่งแวดล้อมที่เราคิดแบบก่อนนะเพราะ มันมีกรม climate change ใช่ไหม
กรม climate
กรมโลกร้อน
ใช่
ที่จะมาดูเรื่องของคาร์บอนเครดิตมาดูเรื่องผลกระทบจาก climate change มาดูเรื่องครอบต่างๆที่
กติกาโลก กติกาการค้าของโลกที่แปรเปลี่ยนไปด้วย
ตอนนี้วางอธิบดี ดอนใช่ไหมโอ้นี่มาดูเลยเฉพาะเพราะกระทรวงทรัพย์นี่เป็นกระทรวงที่ใหญ่มากนะ
อนาคต
อนาคตเป็นกระทรวงแห่งอนาคตเหมือนกับกระทรวงดีเอสอะฮะเป็นผมว่าเป็นกระทรวงเศรษฐกิจเพราะเดี๋ยวมีเทรดคาร์บอนเครดิตกติกาโลกต่างๆเกี่ยวข้องกับการค้าของโลกเพราะฉะนั้น
ใช่
กระทรวงนี้ถามว่าลุงป๊อตเนี่ยออกมานำเสนอแนวนโยบายทิศทางเนี่ยกับพับลิกน้อยไหมน้อย
น้อย
ส่วนหนึ่งเพราะบุคลิกแต่ข้างในก็อาจจะเคลื่อนไอ้นี้
คือ ในแนวนโยบายในการใช้ความเป็นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
มาสนับสนุนการท่องเที่ยวเราก็ไม่เห็นในเชิงประจักษ์ มองในมิติการใช้ทรัพยากรธรรมชาติมาเป็นตัวจูงใจ
พี่โอพูด ครับ
ให้ผู้ประกอบการ ปรับตัวเองเพื่อเดินไปสู่รองรับการปรับกลไกของกติกาการค้าโลก
ครับ
ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมุ่งเน้นในเรื่อง net zero คือการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป ในอากาศเนี่ยให้เหลือศูนย์เนี่ย
นี่
มันน้อย
พี่โอพูดถึง
มันไม่เห็นเป็นรูปธรรม
พี่โอพูดถึงเรื่องนี้ผมวันก่อนได้คุยกับผู้บริหารของการท่องเที่ยวนะเขาบอกว่านักท่องเที่ยวตอนนี้ ทั้งยุโรปอะไรเนี่ย เวลาท่องเที่ยวจะพักจะอะไรเนี่ยเขาดูเรื่องนี้ไม่ได้ดูเรื่องราคาอย่างเดียวเลยนะ
ใช่
ไม่ได้ดูเรื่อง location ทะเลทรายสวยไงเขาดูว่าโรงแรมที่พักหรือว่า กระบวนการองค์ประกอบต่างๆของการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย เราใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหน
มากน้อยแค่ไหน
เขายอมจ่ายเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะ
ใช่
ถ้าโรงแรมหรือว่าที่พักนั้นแบบใส่ใจ ไอ้พาหนะต่างๆสลายง่ายนะการเรื่องของประหยัดน้ำนะเรื่องอากาศเรื่องของขยะทะเล คนใส่ใจเยอะ
เขาใส่ใจเพราะเขาถือว่าเขาเป็นตัวหนึ่งเป็นหนึ่งในกลไกที่สร้างขยะสร้างมลพิษนะครับสร้าง
นี่สำคัญ
มลภาวะให้กับโลกเพราะฉะนั้นถ้าเป็นส่วนหนึ่งได้
ครับ
โลกเขาจะยินดีเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีจึงสำคัญ
กระทรวง
รัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ตอนนี้ เอา 5 ถึง 6 เดือนเนี่ย ถามว่าตัวพระเอกที่สุดที่ทำงานและสปอตไลท์ฉายอยู่ที่ไหน ผมว่าก็ยังอยู่ที่นายกรัฐมนตรีนะ
เมื่อกี้เราพูดถึงว่ากระทรวงทรัพย์หนึ่งแล้วนะสปอตไลท์ใหญ่ก่อนจะไปที่นายกว่าสปอตไลท์เนี่ยมีกระทรวงอื่นไหมที่ดูแบบ โลกลืม สามรัฐมนตรีช่วยอ่ะไอ้สามรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอ่ะพี่โอจำได้ไหมใครบ้าง
ชาดานี่เห็นนะ
โอชาดานี่
ปราบผู้ทรงอิทธิพล แต่ตอนนี้ไม่รู้ปราบไปถึงไหน
คือ
ผู้ทรงอิทธิพลเต็มไปหมด
คุณชาดาเนี่ยชาดาจะเห็นอยู่ในพื้นที่ข่าวแต่เป็นเรื่องอื่นเช่นเรื่องของปะทะกับก้าวไกลมันคนละเรื่องคนละหน้าที่กัน
เอาละแต่จำได้
เอาพอจำได้อยู่
สองคน จำได้แล้ว
ภูมิใจไทยอีกคนหนึ่ง
ทรงศักดิ์ทองศรี
คือคุณทรงศักดิ์ทองศรีเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยตั้งแต่รัฐบาลลุงตู่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละฮะ4 ปีของลุงตู่ ท่านทรงศักดิ์ก็เป็นแบบนี้แหละฮะเคยให้สัมภาษณ์บ้างล่ะ
ไม่มี
โอ้ทำ
ใช้
กำกับอะไรทรงศักดิ์ทองศรี
ผมเข้าใจว่าท่านเป็น ท่านนับถือเต๋า
<laughs> นิ่งสงบสงบความเคลื่อนไหวเหรอ เต๋าหรือว่าเซนน่ะ
เต๋ากับเซนเนี่ยทำไม่ทำทำ
โอ้
ไม่ทำทำไม่ทำ
ใช่เหรอใช่เหรอใช่ไหมต้องบอกว่า
อันนี้หนึ่งนะ สองคือคุณเกรียงกัลปตินัน
บริษัททรงศักดิ์ทองศรีต่อเนื่องกันเลยฮะคือตอนที่เรามาลุงตู่เราก็บอกเลยว่าท่านไม่ค่อยออกมาพูดเลยว่าท่านทำอะไรบ้างหรือว่าท่านทำหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็คุณเกรียงโควต้าจากเพื่อไทย
อันนี้นี่
นี่อุบลส่งเข้าประกวดเหรอ
อุบลดูแลอุบลแล้วก็
โอ้
จันทร์สองล่าเข้าประกวด
ผมว่าปรับครม.ครั้งนี้เพราะว่าอ่อนไหว
อ่อนไหว
อ่อนไหวหนึ่ง
ลุงเกรียงเนี่ยนะ
ลุงเกรียงอยู่ใน list ที่อ่อนไหวอย่างน้อยเนี่ยก็ได้ตอบแทนแล้วไง ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะเนี่ยไม่กำกับอะไรลุงเกรียงกำกับอะไรมาไทยเอ้ยกำกับกทมใช่ไหมรู้สึกกำกับกทม
โน่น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 ปพโน่นด้วย
กทมด้วยกทมด้วย
ใช่ใช่อ่ะ
ใช่ไหม
นั่นมาไทย
มาไทยเอามากระทรวงผมสนใจอีกกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขหมอสันเป็นไงบ้างหมอสัน
หมอสัน เนื่องจากคนเป็นหมอพูดน้อย พูดน้อยแต่ต่อยหนัก
หมอสันเนี่ยจริงๆเนี่ยแบบ
ๆหมอสันติครับสันติพร้อมพัฒน์ครับ
หมอสันติเนี่ย สันติพร้อมพัฒน์เนี่ยมานั่งรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเนี่ยเป็นการนั่งที่ไม่ใช่ วัตถุประสงค์ของหมอสัน หมอสันอยากนั่งตำแหน่งอื่นมากกว่า
อ๋อจริงๆถ้า
เช่นตอนนั้น อยากนั่งตำแหน่ง รัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ในโควต้าของพลังประชารัฐไงแต่ว่าตอนนั้นเขาจะใส่ไผ่ลิกเข้าไปจำได้ไหม
อ๋อ นี่ไปดูไปอยู่กระทรวงพาณิชย์นะคนอยู่กระทรวงพาณิชย์นะ
โอ้ย
ไม่มีใครไม่ถูกด่า
เอา
ใครขึ้นก็ถูกด่าพืชผลทางการเกษตรลดลงก็ถูกด่า
ครับ
ไก่นะตอนเช้าไม่ขันก็ถูกด่า
ไอ้นั่นไม่เกี่ยว คือจริงแต่จริงแต่ถ้าดูนะ
ถูกด่าหมดครับ
คุณสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยถ้าเทียบระหว่างรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขซึ่งท่านก็ไม่อินกับรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ผมว่าความเป็นนักธุรกิจเนี่ย
แก ท่านเป็นพ่อค้านะเป็นนักธุรกิจนะ
ผม ว่าพาณิชย์อาจจะบอกผมว่าพาณิชย์เหมาะกว่าเพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยไผ่ลิกสายผู้กองเนี่ยเขาอยากนั่งพาณิชย์ก็จองแต่สุดท้าย
จอง
คุณสมบัติไม่ผ่านซึ่งตอนนี้คุณสมบัติยังไม่ผ่านเลยเนี่ย ผมว่าจับตาอาจจะมี ขยับ แน่นอนครับระดับคุณสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยระดับแกนนำ
โควต้าเหลือไว้อยู่ ระดับรัฐมนตรีนะ
ระดับรัฐมนตรีแกนนำเนี่ยยังไงแล้วแต่ปรับเนี่ย ย่อมได้นั่งตั้งอาจจะขยับโยกไอ้นี่น่าจับตา รัฐมนตรีว่าการอ่ะ ตรงไหม
ว่าการเหรอ
สองหมอรัฐมนตรีสองหมอเนี่ยสองจังหวัดเนี่ย
หมอชลน่านโอ้ยตอนนี้งานเข้าอยู่
เข้าเรื่อง
งานเข้าสองเรื่องนะจริงๆจริงๆหมอชลน่านเนี่ยผมว่าผมติดตามผลงานผมว่า
อะไร
ในแง่ของการทำงานนะตอบรับนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ประกาศไว้นะ
เออ
1 30 บาท plus
ใช่
เข้าได้สถานพยาบาลทุกแห่งอันนี้
ทุกแห่ง ซึ่ง เดือนเมษาใช่ไหมมีนาเมษานี่จะครบทุกจังหวัดป่ะ
อันนี้ทำแล้ว ต่อมา ทุกแห่งเลยพอได้สิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้น ต่อมาดูแลเรื่องของผู้หญิงโรคที่เป็นมะเร็งของผู้หญิง
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ
ที่ขยายสิทธิ์
ทำได้ต่อมาคือการโอนถ่าย บรรดาบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
ลงไปสู่
อืม
สถานีอนามัย เดี๋ยวนี้เขาเรียกไอ้สถานพยาบาลท้องถิ่นนะ
สภาท้องถิ่นเนี่ย
ลงไปเรียบร้อยมีปัญหารับกลับจัดการเรียบร้อย
ครับ
แต่ตอนนี้มาเจอมาลุมมาตุ้มกัน 2-3 เรื่องเนี่ยหนึ่ง ยาบ้า5 เม็ด
ผมว่ายาบ้า5 เม็ดเนี่ยเป็นความคิดที่ดีนะอยู่ที่อธิบายยังไงเพราะคนที่ครอบครองเนี่ยที่ไม่เข้าข่ายผู้เสพเนี่ยที่ต่ำกว่า5 เม็ดเนี่ยต้องไปแจ้งชื่อ ว่าจะเข้ากระบวนการเข้าโครงการในการบำบัด ผมว่า
จริงๆอ่ะใครครอบครองยาบ้าก็เหมือนยาบ้าถ้าถือว่ายาบ้าเป็นยาเสพติดเห็นไหมล่ะ
ใช่ถูกต้อง
ต่อมามันยังปัญหาที่แก้ไม่ตกตอนนี้คือกัญชาเสรี ฝรั่งยังบอกว่าประเทศไทยดีน่าท่องเที่ยว นะ พีเนื้อกันอุตลุดเลย
เพราะเรื่องยาบ้า5 เม็ดผมว่าอธิบายได้เรื่องของว่าบางคนทำไมถ้าเข้าข่ายผู้เสพผู้ค้าเนี่ยก็ต้องติดคุกโอ้โหยิ่งแบบเขาต้องตอนนี้เขาคุยกับไอ้กระทรวงยุติธรรมอยู่เรื่องของความเป็นสากลและก็ล้นคุกโดยไม่จำเป็นเนี่ย ถ้าเขาจงใจที่จะบำบัดแล้วก็เข้าโครงการเนี่ยก็ผมว่าความคิดดีแต่ต้องอธิบายมันเรื่องดราม่าแต่ที่น่าสนใจตรงที่พี่โอพูดประเด็นดราม่าที่2นี่แหละเรื่องของกัญชาเสรีเนี่ย เข้าใจว่าตอนนี้อยู่ในขั้นการปรับปรุงกฎหมาย
ใช่
ซึ่งไม่รู้หน้าตาจะออกมายังไง
ไม่รู้จะออกมายังไง
แต่ถ้าฟังดูนโยบายของเพื่อไทยหรือรัฐบาลเนี่ย กัญชาเพื่อการแพทย์นะ ยึดตรงนี้ก่อนนะกัญชาเพื่อการแพทย์ส่วน
ยึดตรงนี้ก่อนใช่
entertainment เนี่ย
อย่าเลย
ยังไงเนี่ย
อันนี้
เพราะตอนนี้คำถามคือไปไกลแล้วนะไอคนที่แบบไปลงธุรกิจทำร้านทำอะไรเยอะแยะหมดเนี่ย จะจัดการยังไงล่ะ
ใช่
นิรโทษกรรมหรือไม่หรือว่ายังไงไม่รู้
อันนี้นะ
กระทรวงสุข
มองในมิติกระทรวงภายใต้เงื่อนไขของเพื่อไทยนะ
ครับ
ลองดูดิมันมีที่ไหนอีกพี่วี
เอาของเพื่อไทยก่อนใช่ไหมเอานี่เอามานี่ถ้าเพื่อไทยเอานี่ก่อนมหาดไทยไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์เลยถ้า
กระทรวงพาณิชย์
รัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยรองนายกเนี่ย
คุณภูมิธรรมเป็นนักยุทธศาสตร์นะ
นักยุทธศาสตร์
นักยุทธศาสตร์และ เขาเรียกอะไรเป็นนักบริหา
ครับ
รงาน ผมว่ากระทรวงพาณิชย์กำลังทำงานได้ดีนะ ในการขยายตลาดนี่หนึ่งนะ
เอา ขยายตลาดใช่ไหม
สองในการใช้พลังทางการค้าที่แปลเปลี่ยนไป ผมฟังข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ 2-3 ท่านที่เป็นข้าราชการระดับสูงนะ
ครับ
เขาบอกว่าตอนแรกจับทิศทางนักยุทธศาสตร์ไม่ถูกแต่ตอนนี้จับถูกเนี่ย
จับถูกหรือยัง
จับถูก
แล้ว
ท่านพูดน้อยตอนแรกคือไม่รู้จะอธิบายยังไง ท่านพูดน้อย ท่านฟังเยอะ ก็เลยจับทิศทางไม่ถูกแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าท่านมุ่งเน้นในเรื่องการขยายตลาดผ่าน รูปแบบการค้าและกติกาใหม่ๆ
มันเรื่อง
การตลาดมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไป บอกว่าเราจะขายอะไรแต่ไปเซอร์เวย์ตลาดออกมาได้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราไปขายอย่างนั้น อันนี้ผมฟังมานะ
แต่ถ้าถาม รัฐมนตรีภูมิธรรมเมื่อกี้พี่โอพูด สรุปก็น่าสนใจตรงที่ว่ารัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยที่พื้นที่สื่อส่วนใหญ่เนี่ยจะสัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยนอกเรื่องที่ไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์เพราะ
นอก เหนือจากภารกิจของตัวเอง
branding ของรัฐมนตรีภูมิธรรมคือนักยุทธศาสตร์ของเพื่อไทย นักยุทธศาสตร์ของรัฐบาล เราเลยจะเห็นเรื่องของการตอบคำถามถูกซักเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญถูกซักเรื่องของนิรโทษกรรมถูกซักเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตถูกซักเรื่องของ ทิศทางการเคลื่อนแนวนโยบายของพรรคเพื่อไทย
มันก็เป็นแกนของรัฐบาลไงคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นแกนอยู่
ซึ่ งถามว่า อยู่กระทรวงพาณิชย์ก็บริหารได้เหมาะสมแต่ถ้าถามอย่างที่บอกนะว่าถ้าวาง รัฐมนตรีภูมิธรรมคุณภูมิธรรมพี่อ้วนเนี่ยไปอยู่มหาดไทยเนี่ย จะตรงกว่าเยอะ
เอาแล้วอย่าง ผมทราบว่าคุณภูมิธรรมเองก็ไม่นึกว่าจะอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์หรอก
<laughs> ตอนนั้นจะเพราะมัน
คิดว่าตัว
เพ
ด้วยความเชี่ยวชาญของตัวเองอ่ะ
ราะตอนนั้นต้องบอกว่าต้องเพราะภูมิใจไทย70ที่70 71ที่นั่งเนี่ยเพราะให้กระทรวงเล็กๆไม่ได้ไง
มันมีผล ใช่
เพื่อไทยก็อยากได้เหมือนกันแหละมหาดไทยแต่ว่าโอ้
แลกกันไหม
แลกกันไหม ถึงขั้นล่าสุดเนี่ยภูมิใจบอกว่าแลกกันไหม
<laughs> นี่
อยากได้
หมอหนูนะอ๋อไม่ใช่หมอหนูแล้ว
ไม่ใช่มนุษย์สิ ผู้ว่า
ผู้ว่าหนูนะพ่อเมืองหนูนะ
<laughs> พ่อเมืองหนู
ถ้าเหนื่อยกับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยแน่จริงไปแลกกระทรวงพาณิชย์เขาสิ
<laughs> ตอนนี้คุณภูมิธรรมก็อยากได้กระทรวงมหาดไทยและ ท่านหัวหน้าหนูก็อยากได้กระทรวงอื่นที่อ๋อหัวหน้าหนูไม่อยากนั่งมหาดไทยโอ้น่าสนใจนะ
เขาอยากนั่งราชรถ
คุณภูมิธรรมไม่อยากนั่งมหาดไทย คุณอนุทินไม่อยากนั่งมหาดไทย
ไม่ อยากบอกว่าเหนื่อยทำงานเหนื่อยอยากจะไปย้ายไปกระทรวง
จะลงตัวที่ไหน
คมนาคม
แต่ยังมีหลายกระทรวงนะยังมีหลายคนที่เข้าข่ายว่าทำไมต้องปรับ